หิวมาก นี่ไงก๋วยเตี๋ยวไก่ น่ากิน ใส่โหระพาให้หน่อย อืม อืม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 
ตั้งตัว
อันนี้คือสิ่งที่โปรดปราน เดี๋ยวซิมก่อนนะ อ่า จ้ะ ใช้ได้ใช้ได้ ถั่วมันหอมใส่เยอะหน่อย อืม เติมอะไรอีกดี เติมอะไรอีกดี น้ำส้มนิดหน่อย อืม ว้า อืม
ชามเท่าไหร่ครับ
พริกป่นเขาพริกป่นเขาค่ะ พริกป่น หอมมาก อืม อืม นี่ หอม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 พริกคั่วเอง น้ำปลาไม่ต้องละ เค็มพอละ อืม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  ผมเก็บผม
เปิดร้านตอนแข่งไปแล้วทำไง
ใส่ได้ใส่ได้
ร้อน
โอ้ฝนตกเหรอ <laughs> ฝนตกแล้วฝนตก
ที่กดล็อกรถเลยกดกดล็อกเลย จะวิ่งเดี๋ยวนี้
มากินก๋วยเตี๋ยวกันเพื่อนๆอืม มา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  ภาพเลย อืม คือ อืม อร่อย แม่ค้าขายดีบอ
อืม ไม่ไม่ด้วยค่ะ
อืม ยังเงียบๆอยู่เนาะ
ค่ะ ไม่ฮือฮา
หืม
ไม่แบบมันยังไงอะมัน ไม่ไม่ปังเหรอ
มันยังไง อร่อยดีนะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อืมอร่อย
ขอบคุณค่ะ
อืม ยังไม่เคยมาลองกินสักที
ไม่ใช่หิวใช่ไหมคะ
อร่อยจริง เปลี่ยนรสชาติมาก อร่อยอร่อย อืม อืม อร่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ พิกัดทางไปวัดพระนอน ปากทางเข้าหินตั้ง แวะได้นะคะ
ที่ไหนคะ อ๋อ
โฆษณาค่ะ โฆษณาให้
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมจ่ายค่าโฆษณานะ แวะมาชิมได้เลยครับ ร้าน